สิ่งนี้มันมีค่าแต่มันไม่ต้องใช้เงินเลยอะแต่ถ้าเราเห็นใครสำคัญอะเราจะมีเวลาให้กับเขาเสมอ เชื่อไหมการให้อะมันมีค่ามากกว่าการได้รับซะอีก การให้มันมีหลายอย่างมากมาย แต่การให้10ข้อเนี้ยเป็นการให้ที่ไม่ต้องใช้เงินเลย แล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจไปตลอดชีวิต ข้อแรกเลยคือการให้รอยยิ้ม วันนี้เวลาที่เราให้รอยยิ้มกับใครอะสิ่งที่เราจะได้กลับมานะก็คือรอยยิ้มนั่นแหละ ยิ่งเราให้รอยยิ้มออกไปมากเท่าไหร่ เรายิ่งได้รอยยิ้มกลับมามากเท่านั้นน่ะ และเมื่อเราให้รอยยิ้มไปมากขึ้นมากขึ้นน่ะ เราจะรู้เลยว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ใจของเราอ่ะมันอ่อนโยนขึ้นด้วย แล้วเราก็จะได้รับมิตรภาพที่ดีๆกลับมา ข้อที่2คือให้ความรัก วันนี้ความรักไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักหนุ่มสาวนะ แต่เวลาที่เราให้ความรักอ่ะมันคือให้ความกรุณาด้วย เวลาเราให้ความรักกับเด็กๆ ให้ความรักกับคนที่บ้าน กับคนที่เขาหวังดีกับเราอ่ะ สิ่งนี้มันมีค่า แต่มันไม่ต้องใช้เงินเลยอ่ะ แล้วเราจะรู้เลยว่าในที่สุดเราก็จะได้รับความรักนั้นอ่ะกลับมาที่เราเช่นกันข้อที่3ให้เวลา เวลาที่เราให้เวลากับใครอ่ะ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่าๆกันน่ะ แต่ถ้าเราเห็นใครสำคัญน่ะ เราจะมีเวลาให้กับเขาเสมอถูกไหม วันนี้ให้เวลากับคนที่เรารักและคนที่เขารักเรา เพราะเชื่อเถอะว่าเวลามันค่อยๆผ่านไปแล้วเผาชีวิตของเราไป วันละ 24 ชั่วโมงทุกๆคนเท่าๆกัน เวลาเป็นของที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้อะแต่เราอะสามารถให้กับคนที่เรารักได้ ข้อ4คือให้อภัย เขาบอกอยู่แล้วว่าอภัยทานอะเป็นทานที่สูงที่สุด วันนี้ถ้าเรารู้จักให้อภัยใครสักคนหนึ่งอะโดยเฉพาะคนที่เราโกรธอยู่มานาน หรือคนที่เขาโกรธเรา สุดท้ายเราจะได้รับความรักความเข้าใจกลับคืนมา และมิตรภาพที่มันเคยหายไปอะมันก็จะกลับมาเพราะการให้อภัยนี่แหละ ข้อที่5ให้กำลังใจวันนี้คนหลายๆคนต้องการกำลังใจนะ รวมทั้งตัวเราด้วย กำลังใจเป็นของฟรีอะถ้าเราให้กำลังใจอะเขาเองก็มีใจที่พองโตมากขึ้น และในขณะเดียวกัน ถ้าเราให้กำลังใจกับตัวเราเองด้วยอะเราจะรู้เลยว่าสภาพใจของเราอะมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และเราจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ มีศักยภาพ แล้วก็มีพลังมากขึ้นจริงๆข้อที่6ให้ความรู้ ให้อะไรก็ไม่สู้ให้ความรู้ เพราะการที่เราให้ความรู้อ่ะเป็นเหมือนกับเราสอนชาวนาปลูกข้าวอ่ะ เมื่อเขามีความรู้เขาอยู่ได้ไปตลอดชีวิต ถ้าวันนี้เราให้ความรู้กับใคร เพราะว่าเรารักเขาอ่ะ และให้ความรู้ของเราอ่ะเข้าไปที่เขา เขาอยู่ได้ไปตลอดชีวิตเลยอ่ะ เขาทำมาหากินได้ เขาสร้างผลงานได้ ข้อต่อมาคือการให้โอกาส ยิ่งให้โอกาสคนมากเท่าไหร่ เรายิ่งได้รับโอกาสมากเท่านั้น คนยิ่งรู้สึกขอบคุณมากเท่านั้นน่ะ มันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะ ใครๆก็ต้องการโอกาสทั้งนั้นแหละ ข้อที่8 trust การที่เราให้ความไว้วางใจกับใครสักคนหนึ่งอะนอกจากจะทำให้คนนั้นเขารู้สึกว่ามีค่า เขายังมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นด้วย วันนี้ให้ความไว้วางใจเพื่อให้เขาทำงานได้ดีขึ้น เพื่อให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ข้อที่9ให้ความสำคัญ วันนี้ใครต่อใครอ่ะต้องการเป็นคนสำคัญทั้งนั้นแหละ ถ้าเราให้ความสำคัญกับใคร เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสำคัญ และในที่สุดนะ เขาก็จะเห็นเราอ่ะเป็นคนพิเศษ เราก็เป็นคนสำคัญด้วย และเขาก็จะทำในสิ่งที่ดีมากขึ้น น่ารักมากขึ้น เป็นคนเก่งขึ้น ให้กับเราได้ชื่นใจ และข้อสุดท้ายให้คำพูดที่ไพเราะ คำพูดดีๆเนี่ยมันเป็นของฟรีนะ คำพูดที่ไพเราะ คำขอบคุณน่ะ วันนี้บางทีแล้วเราอ่ะไม่ค่อยจะพูดคำขอบคุณเลย ถ้าเราได้พูดคำขอบคุณ รู้จักขอบคุณใครต่อใครบ้าง หรือพูดจาเพราะๆบ้าง ไม่เห็นต้องเสียเงินเลยอ่ะ แต่เราอ่ะกำลังได้ทุกสิ่งกลับคืนมา ได้มิตรภาพ ได้กำลังใจ ได้ศักยภาพ ได้ทุกอย่างเลย ด้วยคำพูดของเรานั่นแหละ 10 การให้เนี่ยเป็นการให้ที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดที่สำคัญมันฟรีด้วย ให้ในแต่ละวันของเราอ่ะเป็นการให้ที่มีคุณค่า แล้วเราจะรู้เลยว่าชีวิตเราอ่ะมีค่ามากกว่าที่เราคิด ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน ApailuckTan